สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tarot หกสิบสี่ นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็น คลิป General Reading นะคะ เกี่ยวกับดวงความรักทั่วไป และก็ดวง General Reading ทั่วไป งานเงินสุขภาพด้วยนะคะ หมอโบขอแยกออกมาทำในช่องนี้นะคะ เกี่ยวกับ สิบสอง ราศีทุกเดือนทุกเดือนนะคะ เอาล่ะ คนที่เกิดในราศีพฤษภตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ คุณสามารถเช็คช่วงวันเกิดได้นะคะ ตามรายละเอียดใต้คลิปนะคะ โอเค ชาวพฤษภนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความ ถ้าเป็นพูดถึงเรื่องความรักนะ ก็จะโรแมนติก ซื่อสัตย์ เอาใจใส่คนที่เรารักได้อย่างดีนะคะ ติดที่จะเป็นคนจู้จี้จุกจิกนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นคน ถ้า คนรักเนี่ย ก็ควรที่จะเป็นคนที่แบบนำมาซึ่งความสะดวกสบาย หรือว่าเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยเนาะ อืม เหมือนต้องเลือกคู่ที่คู่ควรนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ keyword ของชาวพฤษภก็จะมีความมั่นคง อดทน สง่างามนะคะ แล้วก็น่าเชื่อถือเป็นระเบียบ ชอบช่วยเหลือโรแมนติก ระวังตัว ดื้อรั้นด้วยนะคะ มาดูว่า ดวงในเดือนกุมภาพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ โอเค ใบแรกขึ้นมา สามถ้วยเลยนะคะ หกดาบ Hierophant ว้าว หนึ่งเหรียญ สี่ถ้วย The World Justice ขึ้นมานะคะ เดือนนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอยู่นะ บางคนการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฎหมายเอกสารหรือว่าการเดินทางการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยนะคะ อ้าว เดวิลก็มา ชาวพฤษภนะคะ บาง บาง บางท่านนะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ มันเป็นบุคลิกส่วนตัวเราแหละ เออ ในเรื่องของความดื้อ ดื้อเงียบๆก็มีนะคะ ดื้อเงียบๆเป็นยังไง ไม่รู้คุณรู้ตัวอยู่หรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเสริมสามใบกันก่อนนะคะ The Chariot ขึ้นมา Devil มาสองใบเลยนะ High Priest นะคะ High Priestess มีไพ่พระแล้วก็ไพ่มารเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในเดือนนี้สำหรับชาวพฤษภนะ เอาล่ะ พฤษภ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้ ไม่รู้ว่าคุณพลาดโอกาสอะไรบางอย่างมาหรือเปล่านะคะ หรือมันมีโอกาสเข้ามาขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณ คุณฉวยมันหรือเปล่า คุณรับมันหรือเปล่า แต่หมอโบมองว่าคุณได้รับโอกาสอะไรบางอย่างมา แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่มันเป็น ข่าวดีการเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย ความสำเร็จบางอย่างมันเกิดขึ้นโดยเฉพาะการเรียนหรือว่าเกี่ยวกับกฎหมายการต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไฮไลท์ของคุณ เอาล่ะ ไปเริ่มกันที่การงานก่อนนะคะ พฤษภการงานเป็นยังไง ในเดือน กุมภาพันธ์ การงานรู้สึกว่าจะทำงานหนักเนาะ เออ มีความ มุ่งมั่นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องรับภาระนะคะ หรือว่าได้รับมอบหมายนะคะ ก่อนหน้านี้แล้วมันทำให้เราต้องทุ่มเทเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของการงาน บางคนก็อาจจะแบบว่าเป็นช่วงเวลาที่ จบโครงการจบโปรเจกต์อะไรต่างๆนานาได้สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนะคะ แต่มันเหมือนบางบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า สุขภาพของคุณไม่เอื้ออำนวยนะคะ บางคนอาจจะมีเหตุเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันนะคะ ออกจากงานอย่างฉับพลันหรือได้งานแบบปุบปับนะคะทำให้คุณจะต้องแบบ move on หรือว่าออกจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งนะคะ เซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าจะเซ็นสัญญาอะไรก็ควรที่จะแบบว่าดูให้ละเอียดดูให้ชัดเจนเนาะ บางท่านมีเกณฑ์ได้แบบว่าเดินทางนะคะ ระยะสั้นระยะไกลก็ว่าไป หรือว่าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเข้ามาด้วย นะคะ งานอะไรอย่างเงี้ยสายงานนะคะ บางคนก็มีโอกาสในเรื่องของ อ่าการไปทำบุญอะไรอย่างนี้ด้วยนะ โอเค แต่หมอโบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ มันเหมือนแบบว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณทำงานหนักแต่มันก็สำเร็จนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนถูกลิขิตไว้แล้วนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการเรียนเข้ามาด้วยนะ เอาล่ะ หน้าที่การงานถ้าใครรอคอยงานอยู่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะได้ออกจากงานเก่า บางคนก็ออกอย่างปุบปับฉับพลันเลย เพราะว่าได้งาน หรือบางคนไม่ได้งานแต่คุณจะออก แต่คุณจะมีงานรอคอยคุณอยู่นะคะ โอเค ทางข้างหน้าดีไหม ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างมันมีการเริ่มต้นเสมอ อะไรที่มันพังทลายแสดงว่ามันไม่ใช่ของเรา แล้วจักรวาลจะส่งสิ่งใหม่มาให้คุณนะคะ ให้คุณได้เริ่มต้นนะคะ อะไรที่คุณทำอยู่หรือว่าคุณแบบ ประคองอยู่ ถ้ามันพังทลายแสดงว่าที่ถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่ ต้องสร้างใหม่ ต้องเรียนรู้ใหม่ อย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้น move on นะคะ คุณจะต้อง move on อ่า การเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินมีหนึ่งเหรียญขึ้นมา บางคนมีโอกาสในเรื่องของ อ่าได้ทรัพย์นะคะ ได้ของขวัญ หรือว่าโอกาสทางไกล หรือว่าเงิน เงินที่เกี่ยวข้องกับแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคก็ได้นะ แต่ว่าระวังในเรื่องของการเสี่ยงดวง ที่จริงไม่อยากให้เสี่ยงดวงเพราะมีเดวิลเข้ามาด้วยนะคะ แต่อาจจะมีโอกาสก่อนหน้านี้ในเรื่องของเงิน หรือว่าเงินนั้นอาจจะไปเกี่ยวข้องกับความยุติธรรม หรือว่าเงินที่เราควรจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะหรือว่าเงินประกันหรือว่าเงินที่เงินช่วยเหลืออย่างเงี้ยซะมากกว่านะคะแต่มันเป็นข่าวดีนะเหมือนคุณได้เงินมาก่อนหน้านี้นะคะในเรื่องของโชคลาภหรือว่าเงินก้อนนะคะแต่บางคนอ่ะเงินก็มีเยอะรายจ่ายก็เยอะค่าใช้จ่ายออกเยอะเหมือนกันนะคะ เอ่อในเรื่องของการเงิน บางท่านอาจจะมีการแบบ ลงทุนอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะลงทุนยังไงก็ต้องศึกษาดีๆก่อนเนาะมันมีเดวิลอยู่ขึ้นมาสองใบนะคะ แนะนำว่านะคะใครที่อยากจะซื้ออยากจะหาอะไรใหม่ๆอย่าเพิ่งเพิ่มภาระนะคะเคลียร์ของเก่าก่อนนะคะ ในเดือนนี้นะคะเอาละค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ควรที่จะระวังในเรื่องของอะไรบ้าง สุขภาพที่เป็นแบบเรื้อรังสะสมหรือว่าโรคเก่ากำเริบนะคะหรือแม้แต่ภูมิแพ้นะคะหรือเชื้อโรคอะไรเงี้ยก็ควรดูแลตัวเองเดินทางก็ต้องขับรถดีๆนะคะระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะสามเหรียญเนี้ยหมอโบมองว่ามันเป็นโอกาสที่คุณจะต้องฉวยนะคะโอกาสนี้มันจะเป็นทั้งโอกาสที่คุณจะต้องฉวยแล้วมันจะนำมาซึ่งความมั่นคงหรือการเงินให้คุณได้นะคะ ซึ่งโอกาสนี้มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะตัดสินใจ นะคะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของข่าวดีการเฉลิมฉลองแล้วก็ความสำเร็จนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูว่าความรักเป็นยังไงนะคะช่องนี้เป็นช่องความรักด้วย ความรัก ใครที่เอาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนนะ ก็จะจบได้ค่ะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันจะจบได้นะคะมันขึ้นอันนี้เลยว่าความจริงจะปรากฏการตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกที่ควรอย่างเงี้ยหรืออะไรที่แบบว่าประคับประคองมานานมันถึงจุดที่พังทลายแล้วนะคะจบได้ด้วยดีบางคนก็มีปัญหาในเรื่องของการหย่าเอกสารสัญเอกสารกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเคลียร์ได้ไหม The World มายืนยันว่าเคลียร์ได้นะคะ เอาละค่ะถ้าสายโสดนะคะ สายโสดความรักเป็นยังไงคะ บางคนเพิ่งโสดนะคะสายโสดความรักก็อาจจะได้คุยได้เจรจานะคะหรือว่าครอบครัวแนะนำให้สายโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะอาจจะเจอผ่านการเริ่มผ่านการเดินทางหรือว่าคุณไปเริ่มงานใหม่หรือว่าสถานที่ที่ใหม่ๆนะคะอาจจะได้เจอเขาได้นะเขาน่าจะเป็นคนที่ อยู่ราศีตุลราศีพิจิกก็ได้หรือว่าราศีสิงห์นะคะ ส่วนความรักที่มีคู่เป็นไงบ้าง ขอเปิดไพ่ Love Oracle นะ บางคนก็ดิวอยู่กับชาวทางไกลต่างชาตินะคะบางท่านก็อาจจะเป็นแบบความรักที่ลุ่มหลงนะคะรักมากโกรธมากหึงมากหรือว่าบางที long distance ความรักที่ไม่ดีจะพังทลายแล้วค่ะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องลืมหูลืมตา นะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอค่ะ อ่ะความรักคุณจะต้องคิดบวกนะคะแล้วพลังความศรัทธาจะนำพาซึ่งความรักที่ดีให้คุณได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะเปิดตาคุณสำหรับผู้ที่แบบเจอความรักที่ไม่ดีแล้วก็คนที่โสดนะคะคุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นนะคะกับความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วคิดบวกเยอะๆนะคะ Children นะคะ บางคนอาจจะมีอิทธิพลเกี่ยวกับบุตรบริวารเด็กนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณได้ในเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวนะคะ engagement ค่ะ บางคนก่อนหน้านี้ได้พูดคุยถึงในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าติดโควิดอยู่นะคะ สถานการณ์มันเลยชะงักก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะแบบว่า เอ้ย เริ่มแบบ มั่นหมายนะคะ พูดถึงเรื่องมั่นหมายกันเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักเนาะ อืม ส่วนสำหรับคนที่มีคู่นะคะ หมอโบมองว่า ให้ความสำคัญคุณจะมีความสุขกับการได้อยู่กับคู่หรือว่าครอบครัวของคุณอย่างเงี้ย หรือว่าเด็กนะคะ บางคนอาจจะต้องแบบว่าให้ความใส่ใจเป็นพิเศษในเรื่องของบุตรบริวารนะคะ หรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ หลายเรื่องจะต้องตัดสินใจร่วมกันอย่างเงี้ยสำหรับคนที่มีคู่นะ โอเคนะคะ ทีนี้ขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวพฤษภนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ หมอโบต้องแจ้งว่า มีหลายหลักไม่ใช่ มีหลายท่านมากเลยนะคะ ที่ทักเข้ามาว่าหมอโบรับทำวอลเปเปอร์ไหมหมอโบไม่ได้รับทำนะคะ ก็คือยังยังไม่มีโอกาสแล้วก็ยังไม่มีเวลานะคะ ก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ทุกๆคลิปนะคะหมอโบจะพยายามนะคะ เลือกวอลเปเปอร์ให้คุณสำหรับราศีหรือว่าเจ็ดวันเกิดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ จะเลือกเอาไว้ที่ดีที่สุดนะคะ ในดวงนั้นให้คุณ นะคะ คุณสามารถใช้ได้สามวันหรือเจ็ดวันค่อยเปลี่ยนก็ได้ชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะใช้อาทิตย์ไหนก็ได้ สามวันถึงเจ็ดวันนะคะ ก็ให้คุณแคปสามเหรียญได้เลยนะคะ ตอนนี้ ไม่ใช่สามเหรียญสามถ้วยนะคะ แคปอันนี้เป็นวอลเปเปอร์เลยก็ได้นะคะ อ่ะสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองเป็นไพ่ inner ตัวตนของคุณนะคะ ความความสุขข่าวดีการเฉลิมฉลองนะคะ เลขสามขึ้นมา อืม โอเค ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามใบนะคะ Achievement ค่ะ ความสำเร็จ ความรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะคะ Empowerment นะคะ บางคนอาจจะเปิดจักระที่สามเรียบร้อยแล้ว จักระที่สามของคุณกำลังเปิด แต่ว่าบางคนปิดอยู่นะคะ ก็ควรที่จะทำความสะอาดจักระที่สามด้วยนะคะ เอาค่ะ inner knowing บอกไปแล้วว่าเดือนนี้คุณอาจจะมีความแบบ โฟกัสในเรื่องของการศึกษา หรืออยากรู้อะไรบางอย่าง หรือตัดสินใจในเรื่องของการศึกษาเกิดขึ้นนะคะ เนาะมันจะทำให้คุณสะสมประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่พระพิฆเนศบอกคุณ อีกหนึ่งใบนะคะ คุณสามารถแคปนะคะ แล้วก็เป็นวอลเปเปอร์คุณได้สามวันเจ็ดวันนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนได้ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้ โอเคค่ะ Achievement นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อันนี้แคปแล้วเป็น wallpaper ได้ สาม วันถึง เจ็ด วันนะคะ จากที่คุณดูคลิปนะคะ คือความเจริญรุ่งเรือง นะคะ เลือกเอาเอาใบไหนก็ได้นะคะ หรือจะคู่กันอย่างนี้ก็ได้นะคะ สามถ้วยแล้วก็ achievement นะคะ เฉลิมฉลองความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณข่าวดี ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง ที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันสำนึกรู้คุณ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เอาล่ะ ยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กระซิบมาว่าคุณจะต้องยืนอยู่ในจิตใจที่มั่นคงแล้วก็เที่ยงตรงนะคะ อาจจะมีอะไรมาเป็นบททดสอบ เหมือนมีมาร เหมือน <laughs> สัมภเวสี เหมือนมีมารมาผจญนะคะ เออ เกิดปรับปรับฉับพลันเป็นสถานการณ์ผู้คนก็ได้ มันเป็นบททดสอบ ดังนั้นให้คุณยังคงอยู่ในความเที่ยงตรง แล้วก็มีความ balance ทางด้านอารมณ์ด้วยนะคะ อาจจะต้องอดทนกับสิ่งที่หนักๆนะคะ แต่สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นแล้วก็ได้เริ่มต้นด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวพฤษภทุกคนโชคดีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เลิฟๆค่ะ